ที่หมักเขาจะอยู่ในคอกหมู
อ๋ออ๋อมันมาจากหมูเออใช่เพราะว่าตะกี้เราพาไปดูฟาร์มหมูแล้ว
นี่ มันจะขี้หมู นั่นแหละก็ถึงบอกเลยไงปุ๋ยขี้หมูก็จะทำอยู่นู่น
เออ เออ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยให้ต้นไม้โตเนี่ยก็คือไม่มีสารเคมีแน่นอนในพื้นที่3 ไร่ตรงนี้ นะครับ
อืม โอ้โห3 ไร่ถ้าเป็นในกรุงเทพนี่100 ล้านนะนี่ อะไร100 ล้านหรือพันล้านนี่
ตรงนี้เราขอแค่ให้มีรายได้วันละ 300ก็พอ
เออ เออ โอ
เพราะนั่น้คือค่าแรงขั้นต่ำ1 วันที่เราการันตี
ที่เราต้องไปเอาแรงงานแลกกับเงิน
ครับ
อ๋อ
เรามาทำตรงนี้ให้ได้วันละ300ซึ่งเหมือนเราไปรับจ้างที่ในกรุงเทพวันละ300 แต่ตรงนี้เรามีความสุขมากกว่า
อืม อ่า
เนี่ยเป็นอิสระของตัวเอง
เออ
แล้วผมเชื่อว่าวันต่อไปผมจะได้เกิน300แน่นอน
อ๋อ
นั่นคือสิ่งที่การันตีตัวเอง
อ๋อ ใช่
มันก็เหมือนกับเราทำงานในโรงงานซึ่งวันนี้ปีนี้เราได้ 300นั่นแหละก็คือเป็นธรรมชาติที่ผมใส่ปุ๋ยเคมีเอ้ยใส่ปุ๋ย
ดินดีมาก โอ้ <laughs>
ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก
เออ เราใช้เราใช้
เนี่ย ปุ๋ยหมัก
มูล ของสัตว์เออ
ขี้หมู ปุ๋ยขี้หมูผส
เนี่ยดินดีมากเลยนะ
ม ครับ ใส่แกบใส่อะไรมานี่หญ้าที่เราถอนออกเราก็เอาไปใส่โคนต้นทำให้เขา
อืมใช่ไหม
นี่เราไม่ได้เผา
เออ
เนี่ยทุกอย่างตัวนี้ผมไม่เผาเพราะผมเก็บไว้ให้มันเป็นปุ๋ยให้มันย่อยสลายลงดิน
เออเออเออ
นั่นคือสิ่งที่นี่เห็นได้เลยต่อไปนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูกต้นไม้งาม
เออ เออเออ
ต้นไม้ก็เจริญเติบโตเพราะต่อไปนี้นี่ปีหน้าตรงนี้ผมก็
ถ้าลงพรึบนะแป๊บเดียวนะเนี่ยเพราะว่า ปุ๋ยเกิน100%
ใช่
เออ
แต่ถ้าหากว่าเราเผาทิ้งตรงนี้ก็จะหนึ่งอากาศก็จะเป็นภาวะมลพิษ
อ่า
แต่ถ้าเราให้มันเป็นปุ๋ยตัวนี้ ถ้าจะปลูกต้นไม้ตอนนี้ปลูกได้เลยผมก็จะย้าย
เออ
กองวัสดุตัวนี้ไปที่ตรงนู้น
อ๋อให้ไปเป็นอุปุ๋ย
แล้ว เป็นที่ใหม่
เออที่ใหม่อ๋อ
เขาจะย่อยสลายไปเรื่อยๆจนหมดเขาเองเลย
เออเออ
นี่หญ้าพวกนี้ผมถามว่า บางคนบอกว่าหญ้ารก มันแต่ถามว่าสำหรับผมนี่คือสิ่งที่เป็น ประโยชน์ ครับเป็นประโยชน์
ไปตรงไหนก็รังใบเยอะแยะ
คุมดิน สามารถที่จะให้เขาคุมดิน คุมดินไม่ให้ดินแห้งแล้งไม่ให้ดินแข็งเนี่ย ในสวนของผมก็จะมีทุกอย่างที่จะเกื้อกูลกัน
อืม อืมอ่า
นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพร
เออ
ที่เราสามารถจะทำให้ตัวเองเนี่ย แก้โรคเบาหวานความดันได้ตัวนี้โดยใช้ใบต้
เออ เออ
มผ่านความร้อนนะครับ
เออ
ต้มผ่านความร้อนใช้ได้ตั้งแต่
เออ
รากจนกระทั่งถึงช่อดอกนะครับ แต่
มะมะละกอ
อันนั้นมะละกอตัวผู้ตัวนี้มะละกอตัวผู้แต่เราจะมี
เออเออ
ทุกนี่มีมะละกอทุกต้นชาวบ้านอยากกินส้มตำมาที่นี่หมดครับ
เออ อ่า
ขอ มาขอเราให้มันไม่จำเป็นต้องขาย
เออ อ่า
ครับ
อันนี้ต้นอะไรพี่ดุย
อันนี้คือ นี่แหละมะม่วงหาวมะนาวโหก็แก้โรคความดันเบาหวานได้เหมือนกัน
เออ
นี่
ดกด้วย
อันนี้ก็ปลูกไว้เหมือนกันนี่ลูกสีม่วงนี่สามารถที่จะเอาไปต้มแล้วที่เขาขายขวดละ10
เออ
บาทแต่ของเรายังไม่ทำขาย
เออฟรีอย่างเดียว
ก็ คือแจกใครอยากกินอยากเปรี้ยวแก้ง่วงนอนมาเอาได้นี่บ้านนี้
<laughs>
90% คือให้ฟรี
อ่า
เพื่อที่จะมาสร้าง แรงบันดาลใจแรงจูงใจให้กับเกษตรกรที่อยากจะมีรายได้เสริมอยากจะทำเกษตรที่ ลดต้นทุนที่ประหยัดที่พอเพียงเนี่ยผมบอกเลยว่านี่ไปขายตลาดถุงละ10 บาทถ้าจะทำเอาลูกพวกนี้สีชมพูเกจัดเนี่ยเอาไปขายก็10 บาทพอ
อืม อืม
ไม่ต้องเอาเยอะ
อืม
10 บาทเอาไปสัก5 ถุงก็ได้ 50มะละกอหรือว่าผักหวานเนี่ยก็นั่นแหละคือสิ่งที่เรา
อืม
วันหนึ่งคิดแค่ว่าเอา300 บาทพอ
อืม
300 บาทนี่ใช้
อันนี้ต้นอะไรเพกา
อันนี้ต้นเพกา
เออ
ซึ่งผมต้องการที่จะทำให้มันเตี้ย
เอา
เผอิญว่าตอนที่ไปซื้อมาจริงๆเขาบอกเพกาเตี้ยแต่มันไม่เตี้ยมันอย่างที่เขาบอก
อืม
เพราะว่ามันตูมากเลยคราวนี้
นี่ต้นใหญ่มาก
ปีนี้ผมก็เลยตัด แล้วให้มันแตกแล้วผมแต่งไว้ให้เหลือประมาณนี้ดูที่ว่ามันจะออกไหมนู่นคู่กันที่บอกว่ามัน
อ๋อ
ไอ้ตัวนั้นออกกำลังจะออกฝักแต่สูง
แต่สูง อ่า
ซึ่งผมลองตัดดูว่าระหว่า
ระหว่าง
งต้นสูงที
ต้นสูง่
ปล่อยธรรมชาติ
กับ
หอกระท้อนนี่ผลไม้
อ่า เออ
นี่ก็มี อันนี้นี่ก็เริ่มที่จะทดแทนรุ่นพี่เพราะตอนนี้รุ่นพี่รู้สึกว่า3 ปีแล้วเริ่มจะสูงแล้วก็จะหมดลูกแล้ว นี่ก็ปลูกต่อไปอีก
โหอันนี้มะม่วง